สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเชอรี่นะคะ ขอมาป้ายยาหนังสือเล่มนี้ค่ะ The Why Cafe นะคะ ตอนนี้เขาออกเล่ม สอง แล้วเนอะเป็นชื่อ Return to the Why Cafe นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าหนังสือสองเล่มนี้นะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับครูมากๆเลย ก็คือใครที่หมดไฟ ไม่มี passion นะคะ รู้สึกว่ากำลังเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับชีวิต ไม่รู้จะไปยังไงต่อกับชีวิตดีนะคะ ครูแนะนำเลยค่ะ The Why Cafe นะคะสำหรับครูแล้วเนี่ย เป็นคนที่ไม่อ่านหนังสือมาก่อนเลยไม่ชอบอ่านเนาะหลังจากที่พอมีโควิดนะคะ ครูก็ เริ่มที่จะหันมาอ่านหนังสือนะ ได้อยู่กับตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ ใครที่รู้สึกว่าเป็น introvert เหมือนครูนะ แล้วก็ชอบอยู่คนเดียว ไม่ชอบยุ่งกับใครนะคะ ครูก็เพิ่งมาค้นพบตอนที่ มีสถานการณ์โควิดที่ประเทศไทยนี่แหละทำให้เราไม่ได้ไปไหนถูกล็อกดาวน์เนาะแล้วพอได้อ่านหนังสือนะคะ มันก็ทำให้เราเพิ่มปัญญาเพิ่มความคิดนะคะ แล้วก็ปรุงความฝันของเราให้มีความสุขเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ครูบอกเลยแนะนำนะ The Why Cafe นะคะ ใครที่กำลังสนใจว่าจะอ่านหนังสืออะไรดีนะคะ แนะนำเลยเล่มหนึ่งกับเล่มสองเนาะ รับรองว่ามี passion นะคะ เติมความฝันให้สนุกแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแน่นอนค่ะ ครูอ่านแล้วครูก็ลุกเลยค่ะ ตีตั๋วไปฮ่องกงทันทีนะคะ บอกเลยว่ามันทำให้เรารู้สึกว่า เติมความฝันของเราได้เพิ่มมากขึ้นนะคะกำลังเหนื่อยเหนื่อยเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อนะคะ บอกเลยแนะนำนะคะ ไปหาซื้อมาอ่านนะ รับรองว่าอ่านสนุกแน่นอนต่อให้คนที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือนะคะ ครูยังสนุกเลยวางไม่ลงจริงๆนะคะ ลองไปซื้อหามาอ่านกันดูนะคะ เล่มหนึ่งกับเล่มสองแนะนำเลยค่ะ